อ๋อโอเค
กูได้ห้าสิบกันแล้วแต่อย่าให้กูตายอ่ะตายกูมึงต้องหิ้วไปเลยคนที่ตีอ่ะอย่าให้มันได้กูไป
โอเคโอเค เอา อืมอืม เอาไงอะเอาไงอะขอแค่บอก
รอก่อนรอก่อนรอก่อนไม่ไหวเยอะไป เล่นกองโจรอะไรที่ไม่ไหวก็ไม่สู้
โอเค
อย่าเน้นบวกเราเน้นชนะเราต้องเอาของเพราะว่ามันได้อะไรไม่รู้มันต้องเอาไปเอาต้องเก็บไทยถังขยะไปให้ผอ
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าเหลือสิบเจ็ดนาที
มันเก็บในกันแถวไหนมึงต้องดูอ่ะ
ถ้าให้ พูดเลยมันได้เก็บแถวโรงเรียนมันอะ เพราะแถวโรงเรียนแต่ละโรงเรียนแม่งดีอย่างนั้นเลย ที่เนี่ยข้างบนนะไอ้ตอกซอยที่เราเก็บของนะมันเก็บไปเรื่อยๆเลยอะ เอาเนี่ยข้างบนเนี้ยมีโรงเรียนหนึ่งอะ
ไหนวะ
เอาไม่อีกขึ้นไปอีกแล้วก็เลี้ยวซ้ายหักตรงธนาคาร เลี้ยวซ้ายแล้วตรงยาวเลย ตรงยาวเลยตรงยาวเลย
เนี่ยเหรอ ตรงยาว
ตรงผับอะ เดี๋ยวขวาขึ้นนี่ขวาขึ้นนี่ขวาขึ้นนี่ขวาขึ้น เลี้ยวซ้าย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  เนี่ยบริเวณแถวนี้ทั้งหมดอะข้างหลังอะเป็นถังขยะหมดเลยเนี่ย เนี่ยทางพอเนี่ยพอเลี้ยวซอยเนี้ยซอยขวาเนี่ยขยะหมดเลยเนี่ยเห็นปะ
โอ้โหเหี้ยรถ
เห็นปะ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  นี่นี่เอาเลยเอาเลยคนเดียวมีคนเดียวมีคนเดียวมีคนเดียวซ้ายมือ
อุ้ยอุ้ย ไม่รู้
อ่ะเฮ้ยไม่ตายตายแล้วตายแล้วอุ้ย
ตี
ไปไปไปปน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 ดิปนดิปนดิปนดิเดี๋ยวขึ้นรถให้
รู้ใจเย็น ลุงก็ผมไปส่งโรงพยาบาลด้วย
ได้แค่สี่อันเอง
พาลุงไปส่งโรงพยาบาล
ตีต้องเน้นให้กูบวกอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
บัมไปบัมไป วันนี้เราไม่รอด
มันเข้าโรงเรียนนะดิหนีรอดเนี่ย
เขาเอาเราได้ไปล้วงมันได้ เพื่อเราอยู่เห็นป่ะเพื่อเราอยู่เฮ้ยไปล้วงน่ะมันไปตรงไปหน้าตรงไปตรงไปตรงไปเออสวย เสียช้ากูจะลงมึงดักหน้ามันมึงดักหน้ามัน
มันเงาว่ามันมันไม่คว่ำเลย รถยังไม่พังเลย
ดัก ไม่ดักหน้ามันมันช้ามันช้า ดักหน้ามันรถมันช้ามันถอยหลังไม่ได้จอดกูลง ดักหน้ามันไปดักหน้ามัน ไปชนมันเลยชนมันเลยชนมันเลย
อ้าว ยกบดดิ โอ้ย
สัตว์เอ้ย
อ่ะ ไตไต
Oh my god, now what?
อุ้ย
ห้าชิ้นร้อยสามสิบห้าชิ้น
ได้มาแล้วใช่ปะ
ด่วนๆได้แล้วเร็วๆไป
ไปโรงพยาบาล ไอ้นั่นเหรอที่มึงล่าไปอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
ถึงว่ามันหนีตายเลยอ่ะ
เออ
จอดซ่อมก่อนไหม
ไม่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  โรงพยาบาลถึงโรงพยาบาลถึงตรงนั้นถึงนั้น เชี่ยไม่หนีตายจับจับ
ต้องซ่อมอ่ะตีต้องซ่อมอ่ะถ้าไม่ซ่อมเผื่อโดนบัมไม่ไม่มันบัมเลยมันบัมเลย
ไม่ถึงไม่บัมเชื่อไอ้ตีสิครั้งหนึ่งเออ
ถ้าโดนชนมันเราจะได้แก้สถานการณ์ทันไง
ไม่ไม่โดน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  เชื่อตีเถอะไม่มีใครหาเราเจอ
ต้องฝากไว้กับคนอื่นอ่ะแล้วห้ามออกมานอกนั้นเราจะต้องล่าต่อ
ใช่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 
ไปฝากไว้กับคนอื่น
หมอหมอหิวยาหน่อยครับหมอหมอ
ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย
หมอหมอฉีดยาหน่อย หมอเล่นไหม
หนึ่งสามหกเอ้ยแป๊บนึงครับปฏิ เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งห้าหกครับ ลุงไก่
ไอพัดมีแค่
หนึ่งห้าหกครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยรุ่นน้อง
ครับผม
จะออกไปไหนเนี่ยยืนอยู่ในนี้ได้ปะฝากของหน่อย เดี๋ยวต้องฝากเนี่ยต้องฝากกับรุ่นน้องเนี่ย
ไม่ต้องไปฝากผอดีกว่า
ฝากไม่ได้
นี้จะอยู่จริง
ฝากไม่ได้ฝากของไม่ได้
ไม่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 ได้ฝากนี่ฝากผอโรงเรียนเราไม่ได้ฝากผอนี่
ไม่รับฝากไม่รับฝากจนกว่าโรงเรียนจะจบไม่รับฝาก
ฝากฝากคนอื่นได้ไหมไม่ได้ใช่ปะ ให้กับคนอื่นได้ไหม
ฝากฝากเฉพาะคนในโรงเรียนเราได้
เออนี่ไง ก็ฝากได้โรงเรียนไง
โรงเรียนนะ
เฮ้ยจุกไอ้จุกมานี่จุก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 
เต็มเต็มแล้วนะเมื่อกี้นี่
ไอ้จุกมานี่
ลุงเก็บในรถได้ปะ
เก็บไม่ได้เขาห้ามเก็บ ไปฝากไอ้จุกดิไปได้จุกมาดิ ได้จุกมา ไอ้จุกมานี่
มึงต้องอยู่โรงเรียนแล้วตอนเนี้ย
มึงต้องไอ้จุก
ครับพี่
มึงมึงต้องอยู่นี่มึงห้ามไปไหนเลย
ทำไม
ของพวกกูเยอะกูต้องไปปล้นต่อเลขอะไร
เลขอะไร
อ๋อเลขเจ็ดสาม
ใจไร
เอ้ยเออเจ็ดสามครับ
ไม่มันเยอะจริงจุกเองที่อยากเองไป
โอ้ย
เยอะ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 นะอย่าเลยอย่าตายเลยนะ
อย่าเลยนะอย่าเลยนะนี่คำสั่ง
ได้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 เดี๋ยวอยู่ในนี้
ไปไหนวะไอ้ด้วยไอ้ด้วยเอาดิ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 
เราเยอะเราเยอะ
เฉย
มันบอกว่าอดสนุกเลย
ใจเย็นลงใจเย็น
รถหายไปไหน
ครับพี่
เอาไปตีหมดแล้วจงไอ้แจ็คตีเลย
มึงก็บอกไอ้จุกอะฝากไว้กับใครก็ได้บอกมันดิ
บอกใครบอกมันไม่มีเบอร์
กูก็ไม่มีเบอร์เหมือนกันอะโทรหาแจ็คดิแล้วให้แจ็คบอกไอ้จุกอะ บอกว่ามึงหาคนฝากไม่บอกมันได้ให้โทรฝากบอกไอ้จุก
ไอ้แจ็คแจ็คแจ็คโทรหาจุกหน่อยบอกว่าเอาของมาฝากให้ใครก็ได้โรงเรียนเราอ่ะ
จุกเบื่อตายมันต้องทำอ่ะงั้นไม่เราก็ทำเราก็ไม่ได้ของจากกิจกรรมอ่ะ
บอกให้มันเราค่อยเราค่อยออกมา
ถ้ามันดื้อรั้นผมก็ไม่เอามันมาอยู่กับผมแล้วครับถ้ามันดื้อหรือว่ามันไม่ทำตามหรือว่าอะไรอ่ะ
ลุงก็ฝากไงฝากบอกเป็นโรงเรียนโอไอ้เนี่ยโอยะเออ
บางทีมันต้องเสียสละหน่อยอ่ะ
ไปแถวเรียนอีกแถวเรียนอีกแถวเรียนอีกเอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆ ดูถังขยะแถวนี้ถังขยะแถวนี้ เฮ้ย มันเอาแล้วลงข้างหลังสองสอง
อ๋อดูดูดูนี่ไม้อะไร มึงดูมึงดูเขาถืออะไร ไอ้เลี้ยว
ลงดาวลงดาว
น้ำมันไม่มี
ไม่มีไอ้เซิร์ฟด้วยไงไปก่อนไปก่อนไปก่อนลุงมันเยอะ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  เยอะเยอะ
น้ำมันไม่มีก็บอกอยู่ ไอ้สัตว์
ร้อยหมดแล้วแล้วก็เละด้วย
มึงมีน้ำมันปะ
ไม่มีเลยลุงน้ำมันมันบั๊กตรงนี้ ก็ไม่ได้เติมอีก จริง
กูไม่เห็นไงว่ามันมีหรือไม่มีอ่ะ
ไป ไปที่อื่นละตอนนี้
ไปทางนี้ ลองดูเดี๋ยวมันได้เยอะปะ
เสียแล้วไหมเดี๋ยวมันปล้น
โอ้ได้ทีละหนึ่ง
เออมัน
รอทีเผลอรอทีเผลอดูก่อนว่าเราไหวปะ ตีไหวไหวเร็วตี
อับดุลด้วยอับดุล
เอ๊ะ
แม่งเอ้ย
อะไร
ปลุกใจแป๊บเดียว หล่อหัว เบ๊ะเดียวเลย
ก็มึงปลุกใจกูไง กูไม่รู้อ่ะเฮียกูก็ปลุกใจกูก็ตีดิ
แม่งตีไม่เอามันเลยอ่ะเอาไอ้ตีคนเดียว
ตอนเช้าเว้ย
ลุงไก่ช่วยตีหน่อย หนึ่งห้าหกครับหนึ่งห้าหกครับ ยายาหนึ่งห้าหกครับ
ก็ได้แล้วไอ้ต้นตี
เยอะเลย
อ้าวดีสมหน่อย
ไม่มีรถถัง
เอาเรียบร้อย
อย่าทำอย่างนั้นกับตำรวจอย่าทำอย่างนั้นกับตำรวจ
โอ้ตายตายตายกูว่าตายละกูว่าตายละ
โอ้
พอพอพอให้เขาเดินหนีเขาเดินหนีเขาเดินหนี
ทุบทุบเออทุบ
ขึ้นอีกยิงอีกขึ้นอีกยิงอีก
ไม่ได้ทำอะไร
ร้อยนะตี
เขาบอกว่าโรงเรียนเราเอายาให้ไปรวมหน้าโรงเรียน แต่คนโคตรเยอะเลย
เอาแล้วห้าวอะไรอ่ะแล้วห้าวอะไรอ่ะ
ลุงพร้อมก่อน โอ้ยตีว่าต้องตีอะไรเนี่ย
อ่าตำรวจยิงก่อนนะตีก่อนนะ
ตำรวจอย่าปล้นตำรวจ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้มเข้าไปโรงพยาบาลด้วยอุ้มไปโรงพยาบาลด้วย
ได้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 พี่ล็อกต้องล็อกนะพี่ล็อกกี้ต้องล็อกเข้าไปนะอุ้มไม่ได้ครับตรงนี้ต้อง นี่
เฮ้ยต่อยตีลุงทำไม
จะเสียให้อ่ะครับผอ
จะขึ้นแล้วล่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหกลุงไก่เร็วฮิวฮิวชุบเลยฮิวแล้วหนึ่งห้าหกช่วยลุงหน่อย
สองเจ็ดฮะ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 สอง
หนึ่งศูนย์เก้าครับ
สองเจ็ดฮิวฮะ
เอา งานเข้าละ
เช็คชื่อรถดิ
มึงเอามึงเช็คดิใครอยู่ในรถอะ
ซูโม่
พูดกันแล้วพูดกันแล้วพูดกัน
โอ้เกินเกิน
ออกไม่ได้นะเนี่ย
เกิน
ไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงเราไม่โดน
มันมันบั๊กเหรอ
ออกไม่ได้นะเนี่ย
ฮัลโหลเกินเกินไปเด้อเกินไปเด้อ
รถมาชนรถมาชน
ตอรอใครจอดหน้าประตูโรงพยาบาลนะฮัลโหล
ตำรวจผมขอเข้าหน่อยเอ้ย
ใส่รถออกหน่อยใส่รถออกหน่อยครับ
ถอยนะครับถอยนะครับ
โอ้โหแจกเพชรด้วย
เฮ้ยป๋าไปวะแก่ยังป๋าอีกอ่ะสุดยอดอ่ะ
สวยเลย สวยเลย
จีนานจังอ่ะ
ลุงหน้าบักอะลุง
เขียนได้นะ
คุณสุฟ้าถอยหน่อย
มันมีคนอยู่ในรถหรือเปล่าล่ะ
ถอยหน่อยกระจกมันบังถอยหน่อย
เหมือนปลาแย่งขนมปังอ่ะ
อย่าอย่าเพิ่งเอารถไปอย่าเพิ่งเอารถไปใครอ่ะ ขอใครอ่ะเอารถไปอย่าเพิ่ง
ไอ้เต๋เดี๋ยว คันนี้เต๋ เต๋
คันนี้คันนี้โอเคโอเค
น้ำมันหมดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คันเราไม่ใช่คันเราคันใหม่ ไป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 ไม่ดูเลยเวลาไม่มากแล้ว เลื่อนรถเฉย โรงเรียนเราพวกเรา บอกแล้ว
ไป
พี่ซ่อมมา
มีมีเราซ่อมให้
อ่ะซ่อมเลย ไป
ตอนนี้เราไม่มีพวกเรามีกันแค่สองคนจำไว้ ไม่มีใครไว้ใจได้
นั่นพวกเรา เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้มันเอาละลงละเอา
ตีเอาดิตี ตีตีมันไอ้เหี้ยไม่ใช่ตีกู
ปาบไหมล่ะปาบไหม ปาบมากมาก
อ้วนมา ไม่มีของเลยสัตว์
ใครมุดดินอ่ะ
อ่าชุบหน่อยครับหนึ่งสี่สอง
บอกได้อยากมีเรื่อง
ฮิวฮิว
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
หนึ่งหนึ่งห้าหกครับหนึ่งห้าหกครับลุงไก่ฉีดยาหน่อย หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหก ตีไปเร็ว
เล่นเขาไว้ก่อน
ไอ้เฮียใครขโมยรถอีกแล้ววะ ไม่ขโมยรถประจำเลย คุณช่วยเข้าใจผมหน่อย
มานั่งโรงเรียนเลย